กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการกินเที่ยว อราวเดอะเวิลด์ ครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมครับ ไปกินไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกครับ ต้องไปกับผมครับเฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ และวันนี้ครับเราเดินทางเข้าสู่เมืองลั่วหยางแล้วครับ ซึ่งเป็นอดีตราชธานีที่ยิ่งใหญ่สืบต่อกันมาถึง สิบ ราชวงศ์ถือว่ายาวนานเป็นอันดับที่สองรองจากเมืองซีอานเลยละครับ และที่เมืองลั่วหยางแห่งนี้ครับมีสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ที่เฮียซงเล่งหงเชื่อว่าคนชอบเที่ยวอย่างพวกเราเนี่ยต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนครับกับวัดเส้าหลินครับ และวันนี้ครับเฮียซงเล่งหงจะพาไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ พร้อมชมการฝึกซ้อม และการโชว์กำลังภายในของวัดเส้าหลิน ที่เมืองลั่วหยางแห่งนี้ล่ะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
สนับสนุนการเดินทางโดย Diamond Shine Holiday เพชรแห่งการเดินทางซุปเปอร์ลิชแลกเปลี่ยนเงินตราทุกครั้ง คุ้มค่าในราคาที่คุณพอใจ มั่นใจซุปเปอร์ลิชสีส้มเท่านั้น ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทนเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป
我爱平底锅。
และเมื่อคณะทัวร์ของเราเดินทางมาถึงวัดเส้าหลินครับเราก็จะได้พบกับบรรยากาศที่ไม่น่าเชื่อครับบริเวณด้านหน้าของวัดแห่งนี้นี่นะครับขอบอกว่าสวยงามและกว้างขวางมากครับ มีพื้นหลังเป็นภูเขาและหมอกบางๆครับสร้างให้ดูสบายตามากครับ และพวกเราครับก็เลยขอเก็บภาพกันไว้สักหน่อยครับก่อนเข้าไปด้านในกันครับ
唠唠叨叨为的是我。平凡让爱平凡的活，只要回家再来一锅，只要回家有我老婆。我爱我老婆，我爱我老婆，我爱我老婆，我爱我老婆。我爱平底锅，因为我爱我老婆，有了她我才有个我，有了她家里才有火。
และเราก็เดินต่อกันเรียกว่าลุยต่อเข้าไปด้านในกันเลยครับระหว่างทางที่เราเดินเข้าไปด้านในนี่นะครับเพื่อที่จะชมการแสดงโชว์เนี่ยเราก็ได้ชมการฝึกสอนซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นโรงเรียนของวัดเส้าหลินจริงๆนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดขึ้นจริงๆนะครับและในปัจจุบันเนี่ยยังคงเปิดสอนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยฝึกกังฟูครับในเฮียซ้งเล่งหงเองก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับจะเห็นได้ว่ามีนักเรียนเยอะมากเลยครับเต็มสนามฟุตบอลเลยทีเดียวแหละครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าวิชากังฟูหรือศิลปะป้องกันตัวสไตล์แบบวัดเส้าหลินเนี่ยเขามีจริงๆและก็มีคนมาร่ำเรียนกันจริงๆอีกด้วยนะครับ
日子就是这样的过，吵吵闹闹不要嫌多，唠唠叨叨为的是
และแล้วครับเราก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่เขาจัดเอาไว้สำหรับแสดงโชว์กังฟูครับของวัดเส้าหลินแห่งนี้ครับและถ้าพร้อมแล้วตามเฮียซ้งเล่งหงและแฟนๆที่มาเที่ยวในทริปนี้เข้าไปชมด้านในกันเลยครับ
拜佛前夫。下面这一招是蛟龙戏水，充分体现了童子功硬如钢的特点。威武勇猛的少林虎拳。
แล้วพอเดินทางเข้าด้านในนะครับกับโชว์แรกเขาก็ได้เรียกนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาชมนะครับให้ขึ้นเวทีไปร่วมสนุกกับเขาครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่างานนี้เนี่ยเฮียซ้งเล่งหงไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีนะครับแหมก็เรียกว่าอายุอานามก็เรียกว่าอาจจะเลยวัยกังฟูซะแล้วล่ะครับ ทางนักแสดงครับเขาก็ได้สอนให้คนซึ่งขึ้นไปบนเวทีเนี่ยออกท่าทางตามเขาครับแต่นักท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็ยังดูแบบเก้งๆก้างๆครับเพราะว่าอะไรครับไม่ได้ร่ำเรียนมาทางด้านกังฟูโดยตรงครับเนื่องจากว่าท่าทางเนี่ยของการเรียนกังฟูเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับคนชมอยู่ด้านล่างเนี่ยอาจจะสนุกสนานแต่พอขึ้นไปบนเวทีจริงๆขอบอกว่าจะต้องออกท่าทางเก้งก้างอย่างแน่นอนละครับ
是蛤蟆拳，再来一次四肢跳跃，好，非常不错。双手画弧，十指相对，把背含胸。电视前方这是蛤蟆拳的故事。
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าถึงคิวการแสดงโชว์กังฟูของวัดเส้าหลินครับและขอบอกว่างานนี้ของแท้ครับชมไปต้องร้องกรี๊ดกราดกันทีเดียวอดใจสักครู่กลับมาพบกันครับ เฮียซ้งเว้งขงกับกินเที่ยว อราวเดอะเวิลดิ์ on Tour ครับวันนี้ครับมีทริปดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับในทริปนี้ครับจะพาท่านผู้ชมครับไปท่องเที่ยวสถานที่ที่เรียกว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากสำหรับนักท่องเที่ยวครับทริปนี้จะพาไปเที่ยวมันดาเลย์และย่างกุ้งกันครับความน่าสนใจของเมืองมันดาเลย์นะครับเมืองแห่งนี้เป็นเมืองหลวงแห่งสุดท้ายก่อนที่พม่าจะเสียเมืองขึ้นให้แก่อังกฤษครับสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของเมืองมันดาเลย์แห่งนี้นั่นก็คือสะพานไม้อูเบงครับสะพานไม้แห่งนี้เป็นสะพานไม้สักซึ่งยาวที่สุดในโลกนะครับหลังจากนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดมหากันดายงที่วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนสอนปริยัติธรรมเราจะไปทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ หนึ่งพัน รูปและทริปพิเศษแบบนี้นะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับเฮียสงจะพาท่านผู้ชมไปกราบสักการะพระมหามุนีซึ่งเป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพม่านะครับพระมหามุนีองค์นี้นะครับสร้างขึ้นประมาณ สองพัน ปีที่แล้วครับและเชื่อหรือไม่ว่าทั้งองค์ของพระมหามุนีองค์นี้เป็นพระซึ่งเป็นทองคำเนื้อนิ่มนะครับเราจะเข้าไปร่วมพิธีล้างพระพักตร์พระมหามุนีองค์นี้ครับและแน่นอนครับในทริปนี้เราจะพาท่านผู้ชมครับไปเที่ยวที่เมืองย่างกุ้งครับเมืองแห่งนี้ครับเป็นแลนด์มาร์คซึ่งใครที่ไปที่เมืองแห่งนี้ต้องไปกราบสักการะเลยนั่นก็คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองครับเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วนะครับที่สำคัญครับครั้งนี้จะพาไปกราบสักการะที่ประตูทางด้านทิศเหนือเขาบอกว่าเป็นประตูทางด้านชัยชนะซึ่งบุเรงนองออกรบทุกครั้งมาขอพรที่ประตูทางด้านทิศเหนือของพระมหาเจดีย์ชเวดากองแห่งนี้แหละครับและนอกจากนั้นครับเราจะพาคุณไปกราบขอพรเทพทันใจหรือองค์เทพนัทโบโบยีคนไทยเนี่ยไปขออะไรได้อย่างนั้นนอกจากนั้นจะพาไปขอพรกับเทพกระซิบครับ หรือองค์แม่นางเมียนางหน่วยครับใครอยากได้อะไรให้ไปกระซิบที่ข้างหูของท่านรับรองว่าได้ตามที่ท่านขอแน่นอนครับและทั้งหมดนี้คือความสุขในการท่องเที่ยวของกินเที่ยว อราวเดอะเวิลดิ์ on Tour ซึ่งเฮียซงเล่งหงจัดขึ้นมาเป็นพิเศษเพียงทริปเดียวนะครับกับทริปมันดาเลย่างกุ้งครับอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่อาจจะเคยไปเที่ยวย่างกุ้งแล้วแต่ยังไม่เคยไปสัมผัสเมืองมันดาเลแห่งนี้ เชิญชวนไปเที่ยวด้วยกันในทริปซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าพม่าเนี่ยเป็นทริปในฝันของคุณ ในทริปนี้ของกินเที่ยว อาราวเดอะเวิลด์ on Tour จัดเต็ม ถ้าว่าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ และไปตะลุยกินตะลุยเที่ยว ไปขอพรมีความสุขอิ่มบุญกันที่ประเทศพม่ากันครับ